ได้โปรด ได้โปรดอย่าทำเป็นรู้จักกันมากกว่านี้เลย แล้วก็ไป ได้โปรดเถอะกยุนแท เออ พี่ทำอะไรอยู่ที่นี่เหรอครับ ผมส่งข้อความไปหาด้วยนะ แล้วข้างๆนั่น คุณพ่อของพี่ฮยอมเหรอครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ยฮยอมใครน่ะ ฮะ หรืออาจจะเป็นไอ้หมอนี่ที่แกไปถังขาให้มันใช่ไหม อะ ไม่ใช่ครับ แค่รุ่นน้องที่สนิทกันนะครับ นี่ นี่ ฉันบอกแล้วไงว่ามีนัดสำคัญให้รอหน่อยน่ะ <laughs> มีของที่ต้องคืนให้หมอนี่พอดีน่ะ งั้นต้องไปแล้วล่ะ เงียบๆหน่อยเถอะน่ะ ไม่ต้องทักทายหรอกครับ เดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ โอ้ย พี่ครับ แล้วการบ้านกลุ่มทำเสร็จหรือยัง เวลาที่เหลือผมขอจองได้ไหมครับ ผมรู้จักที่ที่บรรยากาศดีๆด้วย แล้วที่บรรยากาศดีๆที่ยอมจ่ายค่ารถเลทกลางคืนมา ก็คือร้านการ์ตูนเนี่ยนะ ฮะ ก็นะ สมกับเป็นจินกยุนแทดีออก <laughs> เฮ้ยกยุนแท นายจะอ่านหมดนั่นเลยเหรอ ขนมาซะเยอะเชียว มันอันตรายนะ ก็ผมอยากอ่านพร้อมกับพี่นี่ครับ ถ้าจะอ่านให้หมดนั่นคงต้องใช้เวลาทั้งวันเลยมั้ง อืม แบบนี้จะนั่งอ่านการ์ตูนอย่างเดียวจริงๆเหรอ จินกยุนก็เอาแต่แอบมองมาเป็นพักๆ แต่ก็ไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแฮะ เขาเกรงใจเหรอ หืม แต่ความจริงมันก็น่าจะเริ่มตื่นตัวแล้วมั้ง แทนที่จะปิดหน้า ไม่ควรปิดตรงนั้นมากกว่าเหรอ ค่านัดครั้งนี้ก็น่าจะแพงอยู่ พี่ครับ เขาโกรธที่ฉันทำหน้าไม่คุ้มเงินที่จ่ายมาทำจะทำยังไง พี่ครับ เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูเหมือนจะไม่มีไข้นะครับ พี่ครับ ถ้าเกิดว่าพี่เหนื่อยมากแล้วก็นอนพักได้ไหม ที่นี่เงียบดีน่าจะนอนสบาย เสียงแปลกๆดังมาจากห้องข้างๆ ค่ะ คือว่าผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ฮ่าฮ่าผมไม่ได้คิดอะไรแปลกๆเลยนะ เพราะผมแค่คิด คิดนิดเดียวเอง จริงๆ แค่นิด อะ พี่ครับ <laughs> ก็ยอมรับว่าคิดสินะ ถ้าที่นี่เหรอครับ ห้องข้างๆเขาก็ทำกัน พี่ในตอนนี้ดูไม่ปกติเลย จุ๊บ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  ถึงจะเป็นพี่ผมก็เลยชอบก็เถอะ แต่ว่าผ่อนคลายหน่อยสิ ค่ะ ขอโทษครับ เพราะเป็นการจูบครั้งแรกด้วย งั้นครั้งที่สองก็ทำให้ดีกว่าเดิมล่ะ <laughs> อะครับ วันนี้ทำไมดูเหมือนพี่จะฝืนตัวเองจัง พี่ครับ ไม่ต้องฝืนขนาดนี้ก็ได้นะครับ อืม พี่ครับ ไม่ต้องฝืนขนาดนี้ก็ได้ครับ อะไรนะ จะบอกว่าไม่ชอบแบบนี้เหรอ ไม่ใช่นะครับ สำหรับผมแน่นอนว่าถ้าทำกับพี่ผมชอบหมดแหละ แต่ถ้าพี่เหนื่อยผมก็อยากให้พี่ ไม่ต้องรู้สึกลำบากใจเวลาที่อยู่กับผมนะครับ ให้เหมือนคนที่รักกันจริงๆนะครับ ไอ้หมอนี่พูดบ้าอะไรของมันวะ เฮ้ย เพราะงั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ คนรับบ้าบออะไรกัน เราเจอกันได้ก็เพราะเงินที่นายจ่ายมาต่างหาก ฮะ ถ้าฉันไม่ทำตัวให้คุ้มค่าเงินที่เสียมา การเจอกันด้วยราคาแพงๆมันก็ไร้ความหมายสิ แล้วนายมีอะไรที่ต่างไปล่ะ อืม ไปกัน ไอ้คนประหลาดเอ้ย พะพี่ครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็สนุกดีนะ ร้านการ์ตูนนั่นก็โอเคเลย เฮ้ย ค่อยยังชั่ว เมื่อกี้ตอนที่เจอกันบนถนน สีหน้าพี่ดูมะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเลยเป็นห่วงนะครับ งั้นเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นนายก็ไม่จำเป็นต้องสนใจขนาดนั้นหรอก มันเป็นเวลาที่นายจ่ายเงินซื้อมาน่ะ เสียดายของเปล่าๆ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้มันก็เป็นเวลางานของฉันด้วย การทำเป็นรู้จักกันแบบนั้นมันไม่ค่อยดีหรอกนะ ที่สำคัญนายเองนั่นแหละที่จะลำบาก กยุนแท้ไม่ไปเหรอ กยุนแท้ ผมอยากจะใส่ใจพี่อะครับ คือผมชอบพี่ แล้วก็เป็นห่วงมากๆด้วย เพราะอย่างนั้น ช่วยปล่อยให้ผมได้คอยดูแลพี่ไม่ได้หรอครับ โอ้ย ไอหมาเด็กกยุนแท้เอ้ย หมาน้อยของแม่ โอ้ยทุกคนเอ็นดูน้องมาก คือแบบน้องไม่รู้นะคะ ว่านั่นคือเวลางานของรุ่นพี่นะคะ ทุกคน โอ้ย เอาละค่ะทุกคนมารอลุ้นตอนต่อไปกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ชนต้นฉบับแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ